กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบดังนี้ จังหวัดยโสธรแบ่งเขตการปกครองท้องที่มี เก้า อำเภอ เจ็ดสิบแปด ตำบล แปดร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน และ ยี่สิบสาม ชุมชน การปกครองท้องถิ่นมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม รูปแบบ แปดสิบแปด แห่ง ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมือง หนึ่ง แห่ง เทศบาลตำบล ยี่สิบสาม แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล หกสิบสาม แห่ง ประชากร ห้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย คน เป็นชาย สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสิบหก คน เป็นหญิง สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คน ขนาดพื้นที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกหก ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านหกแสนหนึ่งพันสี่สิบ ไร่ ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นเกษตรกรทำนาปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ พื้นที่ประโยชน์ทางการเกษตรมี สองล้านหกหมื่นสามร้อยแปดสิบหก ไร่ เป็นที่นา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ไร่ พืชไร่ สามแสนหกพันหกร้อยแปดสิบสอง ไร่ ไม้ยืนต้น สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสอง ไร่ ไม้ผล หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ พืชสวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ไร่ ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์และโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ พืชน้ำ ยี่สิบแปด ไร่ สถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ห้าร้อยสิบเอ็ด ไร่ และเกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสม ยี่สิบเจ็ด ไร่ ผลการปฏิบัติงานมีดังนี้ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่ง แผนการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินการสองครั้ง ณ ศูนย์การเรียนรู้ ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง และศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอายุผู้สูงอายุเทศบาลตำบลป่าติ้ว อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โครงการบวรร่วมใจ สร้างชุมชนคุณธรรม จัดจำนวนสามครั้ง ณ โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม อำเภอกุดชุม โรงเรียนป่าติ้ววิทยา อำเภอป่าติ้ว และโรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรกิจกรรมการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้อ เยาวชนรักสถาบัน และการประกวดคลิปวิดีทัศน์ หัวข้อ เยาวชนในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในการนี้ นายวิรุธวิชัยบุญ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ได้กระทำพิธีมอบรางวัล ให้ผู้ชนะการประกวด ก่อนวาระการประชุมคณะกรรมการจังหวัด การประกวดสุนทรพจน์ผู้ชนะเลิศคือ นางสาวสโรธรปวงชาติ โรงเรียนตระกูลประเทืองวิทยาคม รับเงินสด ห้าพัน บาท โล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร และการประกวดคลิปวิดีทัศน์ชนะเลิศ โรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม รับเงินสด ห้าพัน บาท โล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร มอบรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยครบทุกรายการ และนำผู้ชนะเลิศทั้งสองรายการ ส่งเข้าประกวดในระดับกองทัพภาคที่สอง โครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง จัดหนึ่งครั้ง ณ อาคารเกษตรแปลงใหญ่อินทรีย์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร โดยมีวิทยากรสร้างการรับรู้ประมงจังหวัดยโสธร บรรยายการส่งเสริมกลุ่มอาชีพทางเลือก เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาตะเพียน ปราชญ์เพื่อความมั่นคง กอรมนจังหวัดยโสธร เป็นวิทยากรเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วงจรในการทำนาในรอบหนึ่งปี การเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติ ในการนี้ได้มอบปัจจัยการผลิตปลาตะเพียน และอาหารปลาให้กับผู้เข้ารับการอบรมเพื่อนำไปขยายพันธุ์ในพื้นที่ตนเอง จากกิจกรรมชุมชนร่วมใจเกษตรอาหารกลางวัน ณ โรงเรียนบ้านหนองบาก ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เริ่มตั้งแต่จัดการประชุมร่วมกับผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำชุมชน เพื่อวางแผนรองรับกิจกรรมและนำไปสู่ความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจปรับปรุงสถานที่ ดำเนินการ สาม กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง ปลูกพืชผักปลอดสารพิษ สอง การเลี้ยงปลาดุก สาม การเลี้ยงไก่ไข่และไก่เนื้อ ทำพิธีส่งมอบกิจกรรมชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ให้กับโรงเรียนเป็นแหล่งการศึกษาเรียนรู้ให้นักเรียนและประชาชน ซึมซับศาสตร์ของพระราชา หลักทรงงาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแผนการพัฒนาด้านการเมือง สร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ กิจกรรมโครงการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วม และปรึกษาหารือ กลุ่มอาชีพจำนวนสองครั้ง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล และห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร จัดกิจกรรมโครงการชุมชนสัมพันธ์สี่ครั้ง ณ ศาลาอเนกประสงค์ ตำบลคำน้ำสร้าง อำเภอกุดชุม อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลดูลาด อำเภอทรายมูล และศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยมีวิทยากรสร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ ศาสตร์พระราชา หน้าที่พลเมืองดี และส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรพอเพียง ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สอง ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปัญหายาเสพติดของจังหวัดยโสธรอยู่ในระดับปานกลาง พื้นที่แพร่ระบาดหนัก สาม อำเภอ คืออำเภอกุดชุม อำเภอเลิงนกทา อำเภอป่าติ้ว สถิติการจับกุมยาเสพติดให้โทษ ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันจับกุมผู้ต้องหาจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ราย ยาบ้า สามแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เม็ด และยาไอซ์ สี่สิบเอ็ด กรัม ด้านแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในพื้นที่ มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบสาม ราย แยกเป็นสัญชาติกัมพูชา ห้าสิบหก ราย สัญชาติลาว สามร้อยสี่สิบสี่ ราย สัญชาติเมียนมา หกสิบเก้า ราย แรงงานทั่วไป หกสิบเก้า ราย ชนกลุ่มน้อย ห้า รายการเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนในพื้นที่สำคัญ สอง กลุ่มดังนี้ กลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจำนวน สาม ครั้ง นำโดยนายเกษมสำราญพรหมจันทร์ แกนนำกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พร้อมสมาชิกรวม หก คน ได้ยื่นหนังสือพร้อมรายชื่อสมาชิก ผรท ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล ตามพันธสัญญาคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม และหารือชี้แจงแนวทางการเคลื่อนไหว การขอรับเงินช่วยเหลือสมาชิก ผรท จากรัฐบาล โดยขอรับการช่วยเหลือด้านการประกอบอาชีพ เป็นเงินทุนคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งมีประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งร้อยหก ราย กลุ่มเครือข่ายลุ่มน้ำชีตอนล่างจังหวัดยโสธรผู้ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนร้อยเอ็ดเขื่อนยโสธรพนมไพรจำนวนห้าครั้งโดยนายสิริศักดิ์สะดวกที่ปรึกษาผู้ประสานงานผู้พิทักษ์สิทธิการจัดการทรัพยากรชุมชนลุ่มน้ำชีตอนล่างจัดประชุมคณะกรรมการและสมาชิกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงแนวทางการเคลื่อนไหวและสรุปความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาข้อเรียกร้องของกลุ่มกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้กับสมาชิกได้รับทราบการบริหารจัดการด้านความมั่นคงแจ้งเหตุผ่านสายด่วนหนึ่งสามเจ็ดสี่ได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวนสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งในพื้นที่อำเภอกุดชุมเรื่องลักลอบเล่นการพนันประเภทไพ่และไฮโลดำเนินการเรียบร้อยแล้วเรื่องที่สองในพื้นที่อำเภอมหาชนะชัยร้องเรียนจัดบุญบั้งไฟนอกประเพณีบ้านสร้างแป้นตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยได้บูรณาการร่วมกับที่ทำการปกครองและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธรดำเนินการตรวจสอบรายงานผลการปฏิบัติเรียบร้อยแล้วงานสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงบูรณาการขับเคลื่อนโครงการกำกับติดตามและประเมินผลแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนดำเนินการตามแผนรองรับภัยคุกคามความมั่นคงห้าแผนมิติด้านความมั่นคงสามแผนคือ หนึ่ง ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ สอง ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาม ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมิติด้านการพัฒนาสองแผนคือ หนึ่ง ด้านการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินความมั่นคงของมนุษย์ด้านอาชีพรายได้และ สอง ด้านการเสริมสร้างสุขภาวะระดับตำบลโดยได้บูรณาการกับส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอและตำบลในพื้นที่อำเภอเป้าหมายสองอำเภอคืออำเภอเมืองยโสธรอำเภอกุดชุมในระดับตำบลจำนวนยี่สิบหกตำบลดำเนินการสี่กิจกรรมหลักได้แก่กิจกรรมการแจ้งเตือนและประเมินแนวโน้มภัยคุกคามด้านความมั่นคงจัดประชุมส่วนราชการหน่วยงานระดับจังหวัดเพื่อสร้างระบบการแจ้งเตือนและวิเคราะห์ภัยคุกคามด้านความมั่นคงสิบครั้งการตรวจพื้นที่เพื่อประเมินสภาพแวดล้อมและประเมินภัยคุกคามด้านความมั่นคงรวมสิบครั้งกิจกรรมวางแผนและอำนวยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการส่วนราชการเพื่อจัดทำปรับปรุงแผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามความมั่นคงระดับจังหวัดและอำเภอสามครั้งจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำปรับปรุงแผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามความมั่นคงระดับตำบลตำบลละสองครั้งเช่นเทศบาลตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาเทศบาลตำบลค้อวังอำเภอค้อวังองค์การบริหารส่วนตำบลผือฮีอำเภอมหาชนะชัยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมเป็นต้นรวมทั้งสิ้นยี่สิบหกตำบลการประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมการฝึกทดสอบแผนสองครั้งณห้องประชุมอำเภอเมืองยโสธรและอำเภอกุดชุมร่วมการฝึกและทดสอบแผนรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรห่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก โดยฝึกประชุมทางไกลผ่านจอภาพ กิจกรรมการเสริมสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการแกนนำมวลชนที่มีอยู่ของทุกส่วนราชการ จัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความมั่นคงสี่ครั้ง กิจกรรมพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ตำบลนาสมัย อำเภอเมืองยโสธร โรงเรียนบ้านหนองบาก ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว ทำฝายชะลอน้ำ ตำบลแคนน้อย อำเภอคำเขื่อนแก้ว และพัฒนาบริเวณถนนหน้าโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยา อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร กิจกรรมการติดตามและประเมินผลร่วมกับผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล เพื่อรับทราบปัญหาและเสนอแนะสามครั้ง ฝึกจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ณ โรงเรียนบ้านบะคอม หมู่ที่สาม ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สี่สิบ คน ชุดครูฝึกและวิทยากรดำเนินการฝึกท่าบุคคลเบื้องต้น การใช้อาวุธ กฎหมายจราจร การจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตลอดจนเสริมสร้างความรักความสามัคคี ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ สี่ โครงการเสริมสร้างเครือข่ายและจัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหนึ่งครั้ง เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ ปลูกฝังจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ณ โรงแรมถิ่นไอรัก ตำบลสวาท อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โครงการเตรียมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดชุดลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ ประสานงาน เสริมสร้างความพร้อมและเสริมการปฏิบัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โครงการประเมินผลการปฏิบัติตามแผนแม่บท แก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน จัดชุดลาดตระเวนไม่น้อยกว่า สิบ คน ประกอบด้วย พลเรือน ตำรวจ ทหาร และเจ้าของพื้นที่ป่าได้แก่ อุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว เขตยโสธร และหน่วยป้องกันรักษาป่า ยส หนึ่งจุดสอง และ สาม เข้าดำเนินการในพื้นที่ หนึ่ง อุทยาน และ ยี่สิบเจ็ด ป่าสงวนแห่งชาติ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อความมั่นคงด้านอาหาร โดยจัดวิทยากรบรรยายแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กรอบการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร ความมั่นคงทางด้านอาหารตามแนวพระราชดำริ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ณ ศูนย์การเรียนรู้แบบพอเพียงบ้านโนนสวาท ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร พิธีรับพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดา ณ ศูนย์การเรียนรู้ ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนางสาวแสงระวีบุญทศ เป็นผู้ประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ขอพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดา นำมาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ เป็นอาหารและสร้างอาชีพแจกจ่ายให้กับประชาชน จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว โดยนำกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี น้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม สร้างความอยู่ดีมีสุขให้เกิดขึ้นกับตนเองและชุมชน โครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การบูรณาการและขับเคลื่อนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดประชุมไตรภาคีหรือเวทีประชาชน ร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจำนวน หก ครั้ง เข้าร่วมโครงการอบรมเพิ่มศักยภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเครือข่าย เพื่อรับมือกับสาธารณภัยของจังหวัดยโสธร ณ โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ยโสธร ฟังการบรรยายสรุปและร่วมฝึกปฏิบัติการฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะ ชมการสาธิต ฝึกปฏิบัติการเข้าระงับเหตุเบื้องต้น กรณีการรั่วไหลของน้ำมันและก๊าซ สร้างเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ให้มีความพร้อมที่จะรองรับเมื่อเกิดเหตุ เพื่อความปลอดภัยและการสูญเสียน้อยที่สุด เข้ารับรางวัลระดับดีเด่น การประกวดนวัตกรรมภายใน กอรมน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นความร่วมมือของกอรมน จังหวัดยโสธร และเทศบาลเมืองยโสธร โครงการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อเก็บข้อมูลคาร์บอนเครดิต จากการจัดการขยะอินทรีย์ เพื่อมุ่งสู่คาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ มุ่งมั่น บูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศเชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี